เทอรี่ เทอรี่
อ๋อ
ขยันทำงานนะเนี่ย
เฮ้ยแฟรี่อย่าชวนคุยได้ป่ะเสียสมาธิหมด
หุยแรงอ่ะคนเหงาๆก็ชวนคุยบ้างไม่คุยด้วยก็ได้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะเหม่ออะไรอ่ะเทอรี่
พักสายตาไงพักสายตาเธอนะคนดี ไม่ใช่คือเวลาที่เราทำงานหน้าคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยนะ
อ๋อ อ่า
ต้องละสายตาต้องพักสายตาซะบ้างไม่งั้นน่ะเสี่ยงที่จะเป็นโรคออฟฟิสซินโดรม
อย่ามาอ้างอย่ามาทำเป็นอ้างแอปไงมองสาวแล้วทำเป็นแอปไงแอปพักสายตา
เออ สาวๆไม่มอง
มองอะไร
40 40 40 นี่สาวหรือเปล่า
สี่สิบ 40
สาวรุ่น
อ๋อ
40 สาวๆไม่เอา
อ๋อ
40นี่กำลัง
อืม
ที่บ้านไม่ต้องการมาทางนี้ผมยังต้องการ
อ๋อ อ๋อเหรอ เออ